สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่ามาผู้เดียว มาพ้อเห็ดอัน ดังแมบ ดังหมูล่ะพี่น้องสิให้เบิ่งหลายดอกเลยพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆว้าวเดี๋ยวเก็บกันจ้ามือกล่องก็มา มาผู้เดียว ขออนุญาตเก็บก่อนจ้านี่ ของแซ่บพี่น้องเห็ดดังแมบ เอาถุงมาบ่ได้เอากระตาดอกนี่จูมพี่น้อง นี่ เกิดเป็นหมู่บ่ได้เห็ดละโงกกะยาว่าแต่ได้เห็ดอันนี้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยอยู่พี่เอบักยาบักหลายพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งมึงแน่มึงแน่เก็บเห็ดใส่ถุงนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้าว่าสิบ่มาแล้วล่ะ อยากมาพี่น่ะว้าดพี่เฮ็ดเวียกแล้วว่าสิบ่มา อยากมาหาเห็ดผึ้งแต่ก็มาพ้อเห็ดอะดอกนี่แฮ่งว้าดของใหญ่แนวใส่กระถุงบะนี่อยู่ในหลืบอีกอยู่ในหลืบอันใหญ่คือกันมันเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่พี่น้องแนวใส่ <laughs> ดอกนี้มันเถาแล้วดอกเถามัน หาต่อกันจ้าคุณอีกพี่น้องโอ้ยมือบอกกตามานี่มึงเนี่ยโอ้ยดอกมันมาโผดมาโผดเลยเนาะโอ้ยเอาวางไว้ก่อน โอ้ย มือบอกกระตามานี่เนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะตั้งเสาเงาไว้พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดเผิงก็เอาเฮ็ดอันนี้แหละ โอ้เฮ็ดอัน บ่ได้เฮ็ดอันละโงก อุ้ยอยู่พี่อีกบ่เห็นมัน อืม หม่องเดียวได้หลายดอกเลย หาอีกก่อนจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ย อยู่ใหม่ พี่มีแต่ดอกงามๆ ขอเก็บก่อนจ้าแต่ว่ามันอยู่ ข้างเตาหัวสิสัก เก็บก่อนจ้า หาไปหามาก็มาพ้อเห็ดไข่พี่น้องนี่พุ่นน่ะ ดอกกำลังพอดี โอ้ยมือบอกกระตามา พ้อเห็ด พ้อเห็ดอันนี้พร้อม ดอกหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่ แนวใส่สิเต็มเลย โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย เห็ดเสาเหงาอยู่นี่ หาอีกก่อนจ้า ยายบ่เห็นมันอุ้ยเก็บก่อน พี่ นั่งเสาเหงาอยู่บ้าน เก็บก่อนจ้า เมื่อล่ะพี่น้องจ้า ไปอัปเดตอยู่บ้านเนาะ อัน มันยุ่งมันหลาย มาผู้เดียว ยายก็บ่ไปไกลไปแถวนี้ใกล้ๆ ได้หลายเติบ เมื่อละจ้าไปเบิ่งกันอยู่เถียงนาเนาะว่าได้หลายบ่ มาฮอดละจ้าเอาออกพุ่นน่ะ น้ำมันแตกออกเบิดแต่เสียดายบ่ได้กระตาไปพุ่นน่ะ น้ำมันออก <laughs> เห็ดเผิงก็ได้บ่หลาย แต่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆแฮง กระตาบ่เอาไปก็ว่ามันสิบ่ได้พี่น้องจ้า โอ้ยเห็ดเผิงกำลังงามพอดี เห็ดดังหมูนี่งามหลาย นี่ดอกจูมมันพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องเข้าป่าเข้าดง หาเก็บเห็ดเก็บหอย ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมผู้ใหม่และผู้เก่าฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อจ้า ไปละจ้าขอบคุณค่ะ